อันนี้อาจจะทำไว้เก็บไว้เป็น
ที่ระลึกหลังจากที่2อาทิตย์ที่แล้ว เราได้มีการซาว เจอแต่ตัวเล็ก
ก็ยังเล็กมาก
เป็นแบบ
ประมาณว่ามีการฝังตัวที่
ใช่
ผนังมดลูกตอนนี้ใช้แอปอะไรอยู่ครับลองแนะนำ
ใช้ อ่านว่าอะไร
ไหน
ตัวนี้ใช้
ไม่รู้เห็นเปล่าเดี๋ยวแปะให้ดูอีกที
ตัวนี้อาจจะแปะดูอีกทีนึงซึ่งในเนี้ยมันจะมีบอกว่าตอนนี้อายุครรภ์เท่าไหร่แล้วเราก็จะไปดูวิวัฒนาการของน้องว่าตอนนี้น้องตัวเท่านี้แล้วนะ
คือ มันบอกอะไรบ้าง
หน้าตาเธอเป็นแบบนี้นะ ในแบบซูมๆนะ
คือมันจะมีแต่ละสัปดาห์ให้ดูเลยใช่ไหม
แต่ละวันเลย
แต่ละวัน
ใช่ตอนนี้น้องตัวเท่านี้6 กรัม มีวิวัฒนาการยังไงขนาดเท่าไหร่ บอกมาหมด ลักษณะที่อยู่ในท้องเนี่ยมียังไงซึ่งเป็นแอปที่ดีนะซึ่งทุกคนก็จะมีแบบ ในเนี้ยมันก็จะมีแบบให้มีโพสต์มีบทความมีแบบคนที่เข้ามาแชร์กันแบบ ในนี้เยอะ
คือก็มีความเป็นโซเชียลในนี้ด้วย
ใช่ซึ่งเป็นมีโซเชียลบางคน น้องเป็นแบบนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ในแอปนี้
คือมาคอมเมนต์ตั้งเมนต์ตั้งคำถามไว้แล้วก็มีคนที่มาตอบใช่ไหม
ใช่บางคนก็จะเอามาโชว์ว่าเนี่ย
ไม่ใช่
8 เดือนแล้วนะเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะบอกหรือบางคนซาวมาแล้วน้องเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มความกังวลให้คุณแม่ <laughs> ซึ่งคุณแม่ก็อ่านเยอะเยอะเกินไป จนเพื่อนๆบอกว่าเลิกอ่านเดี๋ยวนี้
ก็ประมาณนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
เพราะว่าวันนี้มันเป็นการซาวที่จะได้เห็นตัวน้องครั้งแรกเพราะวันนั้นเรามาเราไม่เห็นเราเห็นแค่ถุงน้ำเฉยๆ เขาบอกน้องยังเล็กมาก
จะบอกว่าจริงๆเราก็
ลุ้นกับการที่จะมีตัวน้องด้วย
ปล่อย เราปล่อยมาประมาณสักปีแล้วก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะยังไงใช่ไหม
ใช่
จนช่วงปลายปีก็มีการไป
ไปซาว
เขาเรียกซาวสี่มิติ
สี่มิติ
แล้วก็พบว่ามันมีถุงน้ำ
เยอะมากในตัวคุณแม่
ในผนังมดลูกซึ่งจะทำให้
ผนังรังไข่
ผนังรังไข่ทำให้มัน
มีบุตรยาก
ใช่มันมีภาวะมีบุตรยาก ซึ่งเราก็รู้สึก หน่อยนิดนึงแล้วก็
ใช่ ล้มเลิกความหวังในการมีน้องไปแล้วเรียบร้อย
แต่พอต้นปีก็
มาเลยจ้า
มาเลยจ้ะ สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกมาซาวไม่รู้ข้างในถ่ายได้ป่ะนะจริงๆไม่ค่อยอยากถ่ายหรอกเพราะมัน
คงถ่ายเป็นรูปให้ดูมากกว่า
ยังไงเดี๋ยวแปะๆให้ดูแล้วก็ออกมาจะเล่าให้ดูทีละกันก็จะถ่ายเก็บไว้แหละ
ใช่แล้วคุณแม่จะแนะนำว่าคนที่เป็น
นะ
PCOS เป็นยังไงเดี๋ยวคุณแม่ก็จะหาข้อมูลมา
นี
บอกท่านผู้ชมด้วย
่ มีสาระมีสาระ
มีสาระมีสาระนะคะ
เออคลิปนี้มีสาระมากเลยนะ
มีสาระนะ
งั้นก็เดี๋ยวขอไป
สาวน้องก่อน
ปฏิบัติภารกิจก่อนยังไงเดี๋ยวมาเก็บวิดีโอต่อแล้วกัน โอเคเจอกัน
ครับ
Later.
ยาฮ
ตอนู นี้ผลที่เราได้ฟังมาก็คือมีการพัฒนาของตัวอ่อน
คือ
ตัวขนาดประมาณสัก1เซน1.4 เซนประมาณนี้
อันนี้ต้องเล่าก่อน ความกังวลของคุณแม่ อันเนี้ย ด้วยความว่าตัวเองเป็น PCOS เนาะ
PCOS คืออะไร
PCOS ก็คือการมีถุงน้ำในรังไข่ จำนวนมาก ไม่ว่าจะอยู่ในข้างซ้ายหรือข้างขวาในรังไข่ จะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก พอมีเกิดภาวะมีบุตรยากปุ๊บ ไข่ที่ออกมาจากรังไข่เนื่องจากมันมีไข่ฟองเล็กๆเยอะ ตัวไข่ที่จะออกมาผสมอ่ะ มันจะไม่สมบูรณ์ ก็คือ เราสามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติ แต่ก็จะยากกว่าคนอื่น แต่ถ้าตั้งครรภ์แล้ว ก็จะแบ่งเป็น2กรณี ก็คือมีตัวอ่อนโดยสมบูรณ์ ก็คือตั้งครรภ์โดยสมบูรณ์อะนะ กับผิดปกติ ก็คือไม่เป็นแต่ถุงน้ำถุงลม หรือเรียกอย่างนึงว่าท้องลม คือมีแค่ถุงเปล่าๆ ไม่มีตัวน้อง
ก็คือก่อนนี้เราไม่แน่ใจว่ามีตัวน้องไหม
ใช่
ใช่ไหม แต่คราวนี้ก็คือมา ตรวจแล้วก็มี
ใช่ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะ ที่เรามาตรวจอ่ะ เนื่องด้วยว่าหนึ่งก็คือมีเลือดออก แล้วก็อายุครรภ์เท่าไหร่ ก็คือประมาณ5วีคได้ ซึ่งอ่อนมาก เขาก็เลยซาวก็ยังไม่เห็นตัวน้อง แต่พอตอนเนี้ย ผ่านไปประมาณ7วีคกับ8วีคอ่ะ ก็จะเห็นตัวน้องขึ้นมาละ ซึ่งจะมีได้ยินเสียงหัวใจละ แล้วหัวใจก็เต้นเป็นปกติ แบบเต้นเร็วๆปกติ
ตุ๊บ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 
สม่ำเสมอตุ๊บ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  ซึ่งหมอก็นัดอีก1เดือน
ตอนนี้มันประมาณ 7เอ้ยใช่ไหม
เราก็จะได้ฝากครรภ์ 7กับอีก 3วัน
6 7เหรอ
7แล้ว ซึ่งหมอก็นัดอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณ3เดือน 3เดือนพอดี
อืม
3เดือนพอดี ก็จะเห็นตัวน้องแขนขาอะไรเรียบร้อยพัฒนาการ
อืม
อะไรมาเกือบโอเคแล้วล่ะ
อืม
ซึ่งหมอก็จะให้ฝากครรภ์ตอนนั้น ซึ่งเราตอนแรกไม่รู้ นึกว่า ไอ เราสามารถฝากครรภ์ได้โดยทันที
อืม
แต่หมอก็ยังไม่ได้ฝากตั้งแต่แรก มารอบแรกก็ยังไม่ได้ฝากรอบนี้ก็หมอก็แนะนำให้เป็นรอบหน้า เพราะว่าอายุครรภ์ตามเกณฑ์แล้วจริงๆก็คือต้อง3เดือนขึ้นไป ตามที่โทรมาถามนะ หมอก็ทำอย่างนั้นจริงๆก็คือ3เดือน
อืม
แต่บางเพื่อนบางคนก็ ก่อนหน้านั้นก็ฝากได้แล้ว
แต่ยังไงเขาก็ถามว่า อยากได้ยากันแท้งไหม
ใช่ ซึ่งมันถ้าคนที่ไม่ได้มีภาวะเลือดออก
อืม
หรือปวดท้องน้อยเยอะ อะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องทาน หรือในเคสในกลุ่มที่อายุเกิน 35 ปีแล้วมีน้อง กลุ่มนี้จะต้องได้รับยากันแท้งอยู่แล้ว
อืม
โดยปกตินะ โดยที่แบบได้รู้มา
อืม
แต่ว่าเราอายุยังไม่ถึง 35 แต่ว่าเนื่องจากมีเลือดออก แต่เลือดที่ออกเนี้ยไม่ได้ออกมาแบบเยอะ ออกแค่แบบกระปิดกระปอย แต่ด้วยความกังวลของคุณแม่เองก็
อืม
ไม่รู้ว่าคืออะไร
อย่างนี้คือฟังว่ายากันแท้งเนี่ยมันดูร้ายแรงมากนะการทำงานมันประมาณไหนที่เขาบอกที่หมอเขาบอก
ดูร้ายแรงนะ เป็นการคุมมดลูกให้อยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ให้มีอะไรมากระทบนะในที่เข้าใจที่หมอพูดเมื่อกี้คือให้มัน balance กับเด็กมากที่สุด แต่ว่าถามว่าการแท้งแล้วมันคือการแท้งได้ 100% ไหม ตามที่ได้อ่านมามันไม่ได้ 100% หรอก มันสามารถหลุดได้ไหมหลุดได้แต่ว่าเป็นการช่วยคุณแม่ไปในตัว
คือเหมือนไม่ให้เกิด
อุบิเหตุอ่ะ
ความเครียด คือเหมือนการหดเกร็งหรืออะไรก็แล้วแต่จนเกินไป
ช่วยปรับฮอร์โมนคุณแม่ภายในมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยปรับ ที่เขาจ่ายมาก็คือสำหรับที่จะกินภายใน1 เดือน
1 เดือนพอดี
นับจากวันนี้ไปจนถึงการตรวจรอบหน้า
ใช่
อืม
ซึ่งราคา ซึ่งวันนี้ที่เราตรวจอ่ะ ยากันแท้งอ่ะ ราคาสูงกว่าค่าตรวจของเราอยู่นะ
อืม
เราก็เพิ่งจะรู้ว่ามันแพงจริง
อืม
แล้วหมอก็ ที่ว่ารอบที่แล้วเขายังไม่ได้ให้ถามว่าหมอก็ถามเรื่องโฟลิกไหม คือเราก็กินอยู่แล้ว นะมีครบอยู่ไหม มันสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด มันไม่จำเป็นต้องมาซื้อที่เขาก็ได้
อืม
แล้วก็ในส่วนยากันแท้งเนี้ย มันก็ต้องโอเค และส่วนเรื่องการ ยาที่แพ้ ก็ไม่ได้แพ้มากขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้แพ้ขนาดว่านอนเวียนหัวอะไรเงี้ย คือไม่ได้เป็นขนาดนั้น แต่เป็นเฉพาะเวลาหิวเยอะๆ
โอเคก็มีการแพ้บ้างนิดหน่อย
ใช่
เวลาหิวแล้วต้องกินเลย
ใช่ เหมือนนาฬิกาปลุกถ้าต้องกินอาหารเลยอ่ะ คนเนี้ย
อืม
8 โมงก็ต้องกินแล้ว เที่ยงก็ต้องกินแล้ว หรือ5 โมงเย็นเงี้ย เหมือนนาฬิกาปลุกที่ให้เรากิน เลย คือไม่กินนางก็จะแบบว่า โอ้โห หิวแบบ ทนไม่ได้อ่ะ
อืม
ซึ่งปกติไม่เป็นไง ไม่เป็นขนาดนั้น
สำหรับการตรวจวันนี้ก็ถือว่า โอเคตื่นเต้นนะ
เป็นการตรวจโดยสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยอายุครรภ์น้องยังน้อยอยู่
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดมา
จะเห็นชัดกว่าการอัลตราซาวด์
ใช่ เห็นชัดกว่าอัลตราซาวด์ซึ่งเราก็ไม่ได้ซีเรียสกับการตรวจแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
เพราะเราโดนตรวจมา 3-4 รอบแล้ว
ยังไงอะ
ตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อ เข้าไปในห้องครั้งแรก
ยังไงอะคือดูอะโอเคมันก็เห็นเป็นตัวแล้วก็มีตึ๊บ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 อะ
ตอนหัวใจน้องเต้นนี่คุณแม่นี่ยิ้มแบบ
ใช่ใช่เห็นเต้นเต้นนะแล้วก็มีเสียงด้วยเขาก็เหมือนแบบ ทำเสียงมาให้ครับ แล้วมันก็ ยังไงอะตุ๊บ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 อะค่อนข้างถี่อะเออก็รู้สึกโอเคนะรู้สึกดีนะ
ใช่ ก็อยากให้ตัวเล็กมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม ยังไงก็ต้องยัง
อยู่ในการควบคุม
<laughs> ดูแลกันไป
ความระมัดระวังอย่างรุนแรง
เดี๋ยวมาดูรอบหน้าครับนี่
นี่